Back step up. Yeah. Come on, back, back, back. Yes.
อย่างเงี้ยเลย
Ramadan Karim.
อุ้ย
Nossa, que fotinha que saiu, hein? Que fotinha que ia sair agora, hein?
โอ้ยนานจัง เกียร์ที่นี่
ตัวเบกเนี่ยเออตัวเบกตัวเบกตัวเบกกล้องทิมนี่
ตัวเบกบอลกล้องทิม
ตัวเบกแล้วจ้า
มันไม่ได้หรอก
ชอชอบอบอ
มันปล่อยให้เล่นมันก็
มันมันล้าไง ไป
มันมีข้อ
มันล้าไล่ ผมมันมีใจ
แพ้
เสมอในเกม
ไปข้อ
เสมอสองสอง ก็นี่นะ บอล
Mau sama ini baju. ได้อะไร
เรือตาเรือมา
ปีมันเร็วอ่ะ
อย่างเงี้ยเลย รอมอดอนการ
ไปพิษกินน้ำยัง
กินแล้ว ไปเปล่า ชาบูชาบูเนี่ย
ไปด้วย ไปดิ ไปปะล่ะ
ไปดิ
แม่บอกว่าแม่ว่าบอกว่าจะไปตลอด
เสื้อเขียว
เอาไว้เหรอ
อืม
อะไรวะ
เสื้อคนขี้เกียจ
เยี่ยมมาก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 ต่อไปหันขวาเลยหันขวาเลยดีมากดีมาก
อาจารย์ปังปังเทิร์นฮับ back step ฮับ yeah แม็ก ปังปัง yes ฮับ โอเคนั่นละ พยายามดูดูบอลก่อนดูบอลก่อน ดูแค่ตำแหน่งฟุตบอลแค่นั้นเอง ปังปัง yes ฮับ โอเค yes yes หายใจหายใจแม่งปังปัง โอเค yes yes ฟูจัมปัง yes guy come on ปังปัง back yes yes ไม่ผมขยับ
ซ้ำดิอย่าซ้ำดิอย่าซ้ำเยอะ
ขยับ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 
เข้า